ประตูตรงตามทิศไหนเราจะแก้ไขอย่างไร เริ่มมีปัญหาขึ้นแล้ว ยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านนัก ก็จะมีปัญหาในทางทิศใต้
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ เขาเรียกว่ามาตามนัดในเดือนธันวาคมนี้ ท่านที่มีปัญหาในเดือนที่แล้วเพราะดาวป่วย เข้ามาอยู่กลางบ้านกลางเมืองแล้วกลางทุกบ้านทำให้ทุกบ้านนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้านเมืองเราก็ป่วยวุ่นวายไปหมด หลังวันที่ 7 ธันวา 2568 เข้าสู่ไตเสาะและตังจี เนี่ย สวะ มันอยู่ทางใต้ แปลว่าทุบขุดเจาะในบริเวณตำแหน่งทิศใต้นั้น จะมีปัญหา อีสานนั้น วุ่นวายมาเกือบทั้งปีแล้ว มันจะมีดาวเคลื่อนย้าย เมื่อดาวป่วย ถูกผู้ใหญ่คอย ควบคุมเอาไว้ ในเดือนธันวาคมนี้มีดาวหนึ่งฉะนั้นการติดต่อพบปะประสานงานภายในบ้านเมืองเรา และในบ้านของเราเอง จะมีเรื่องของการติดต่อที่เคยถูกตรึงเอาไว้เนี่ยในเดือนนี้จะคลี่คลายและค่อยๆดีขึ้น ไอ้ดาวป่วยนั้นมันไปอยู่ตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือคือดาวเลข2ไปอยู่ในตำแหน่งเคียงพ่อกับแม่คือแม่ป่วยพ่อกลับมาดูแลเอาใจใส่ทำให้แม่ผ่อนคลายและดูดีขึ้นคือสบายใจขึ้น เบาไปอันหนึ่งแต่ดาวความวุ่นวายมันเข้าไปอยู่ทางทิศตะวันตกที่ผมพูดทั้งหมดนี้ประตูบ้านใครตรงกับตามทิศนี้คำพยากรณ์จะตรงอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นตำแหน่งตะวันตกจะวุ่นวายเกี่ยวกับผลประโยชน์ระวังมีขโมยขึ้นบ้าน ต้องดูแลเอาใจใส่ ส่วนตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้ ดาวขัดแย้ง ดาวขัดแย้งเช่น แม่ผัวกับลูกสะใภ้ ลูกสาวกับแม่ พูดกันจะไม่ค่อยลงรอยกันแต่ทางทิศใต้นอกจากจะเป็นสัวแล้ว วุ่นวายทางอีสานทางชายแดนไม่พอจะไปวุ่นวายทางชายแดนทางใต้ เริ่มมีปัญหาขึ้นแล้ว ยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านนัก ก็จะมีปัญหาในทางทิศใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ดาวแห่งโชคลาภจะประสบกับความสำเร็จเงินทองกำลังไหลมาเทมาข่าวสารที่ดีจะมาทางนั้น ส่วนตำแหน่ง ตะวันออก เรื่องราวดีๆที่ลงทุนอยู่กำลังประสบกับความสำเร็จเงินทองจะไหลมาเทมา ดาวเสน่ห์ไปอยู่อีสาน ทุกคนมุ่งกันไปหาเสียงทางอีสานหมด <laughs> ถ้าครองอีสานได้เหมือนครองประเทศไทยได้ ส่วนดาวอำนาจกลับไปอยู่ทางทิศเหนือไปก่อกำเนิดน้ำมากยิ่งขึ้นฉะนั้นตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต้องถูกแต่งตั้งทางทิศเหนือผมว่าไปตามดาวเก้ายุคดาวเท่านั้นเองอย่างอื่นผมไม่ได้ไปวิเคราะห์มันนี่คือกฎเกณฑ์ของดาวประตูตรงตามทิศไหนเราจะแก้ไขอย่างไร ต้องดูและ แก้ไขอย่างมีสติ เราจะปลอดภัยขอให้ทุกคนโชคดีพบกันใหม่ เดือนหน้าสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ